สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ บรรยากาศยามเช้านะจากร้านเตี๋ยวสมพรปาก
โอ้ย
โอ้ยวิ่งซะเหนื่อยเลย
ไม่รู้ร่วงไปอยู่ไหนโอ้ยเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยไปไหนแล้วนู้นไง มันจะไปแน่น
ดักแด้ดักแด้ไม่ใช่หนอน
มันเป็นดักแด้แล้วลูกไม่ต้อง
กลัวป่ะ
แล้วกินได้ไหมเนี่ย
กลัว มันไม่ใช่หนอนกินได้
กลัวป่ะ กลัวป่ะ
ไม่ต้องกลัว
กลัวป่ะ ฮะ
เออ
อ่ะ
ไหนดู
เอาเปล่าถือไหม
เมื่อกี้วิ่งจะเหนื่อยเลย
ไหนดูดิ โอ้ย
อ่ะเอาใส่เลยใส่เลยเอาใส่เลยอ่ะ
โอ้
จับไปเลยค่ะ
เอา ไม่กลัวมันเหรอ
อ่ะไม่ใช่หนอนลูกไม่ใช่หนอน
หนูไม่กลัวมันเหรอ
นาแนนจับ้ส
โอ ยนกเอี้ยงเอาไปหมดแล้วนอนน่ะ
ิ
นกเอี้ยงกินหมดแล้วเมื่อวาน
นกเอี้ยงมาเอาไปหมดแล้วนอนน่ะ
บอก
เนี่ยมันกระตุกกระดิกด้ว้ยมินมัน
โอ
โอ้
ตุก
สาเหตุที่โคกหนองนาไม่มีหนอน
ยเป็นนอนออกมานกเอี้ยงก็ ฟาดเรียบมันไป
นกเอี้ยงกินหมด
จ้องอยู่นกเอี้ยงอ่ะ
กลัวอะไร
หมด หมด มันมาหรือมันเห็นมันรู้ว่ามีหนอนมันมา
โอ้ยมันไปเอามาเป็นเพื่อนเลยเป็นสิบนกเอี้ยงนั้นมา
ชวนเพื่อนมันมา
อืม
เรียกเพื่อนมา
ชวนเพื่อนมา <laughs> กินต้นหอนหมดแล้ว
ชวนเพื่อนมาเต็มเลยเมื่อวาน
อ้าว
ทั้งนกน้อยนกใหญ่
สตาร์ทรถจูงเอาบอกคุณแม่
จูงมา
โอ้เห็ดไปเนาะเจ้าเนาะ
มีหันไปเซลด้วย
เออสตาร์ทรถจูงไหมคือไปหน่อยเลย
ดูเบ๊กคำชัยสิมิน
อ้าว
เดี๋ยวฝากกันโรงเรียนไป
ผู้บ่าวผู้บ่าวเมียเผลอพระนั้นออกมาว่าผู้บ่าวเมียเผลอน่ะ
สุโยอนุไป
โอ้ไม่รู้ออกมาแล้ว
เออแล่นออก
พูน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 ไปจอดรถอยู่พูน
แล่นแล่นออกกำลังกายร้องเพลงมนแค้นมาได้เพื่อน
<laughs> ไม่กลัวลิขสิทธิ์เลยเหรอ
ร้องเพลงไอ้ บางอย่างกับพงศธรน่ะ
อืมไผ่พงศธร
ไม่ไม่ใช่ไผ่
ข้าวหรือยัง
ไผ่อะไรนะอีกคนหนึ่งอ่ะที่ร้องคู่กันอ่ะ ไผ่อะไรวะ
ไปแล้ว
ไอ้วงศกรอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่ใช่ไผ่วงศกรนะ
มี
ร้องเพลง featuring กันนะนะ battle กัน
มี ลุงมีนึ่งหอยแล้วก็มีป่นปูมีผักด้วย
โอ้กับข้าว
ได้พ่อกันแล้วแท้ๆร้อง
วิ่งไปแล้ว
โอ้
นี่นะฮะ
วิ่งไปแล้ว
ยก็ให้เขามี
เออแล่นไปก็ร้องเพลงนี่แต่สิดูแล้วลองไปแล้วเพิ่น
ก็ร้อง
เออ
เออ
อ๋อที่ร้อง featuring กับมนแคนบอก
เออ
ใคร
วงศธร วงศกรวงศกร
เอาล่ะอืม
ก็ให้เขามีความสุขไปเถอะลูกไปเลย
ชาตินี้บ่แม่นอายลอง
เออแล้วก็ร้อง
โอ
เจ้าอีหยังก็อ่ะ
้ ยพอฟื้น
อ่าหัวใจเหี่ยวเหี่ยวนะนะอีหยังเนาะอี
เอา
ค่อย
หยังเนาะ
บอกเออแล้วก็ร้องเป็นเนาะ
ค่อยฟังค่อยฟังอู้ร้องเพลงวัยรุ่นแท้โอ้ค่อย หกสิบเก้าปีร้องเพลง
ได้ตามยุคตามสมัยได้
ว่าเป็นคนสัวสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียฮักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล
อืม
ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิ้งกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอายคน ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิ้งกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงาม คนเดียวในใจอายคน ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปู่ปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญ หนุนในความ
Good morning สวัสดีวันเสาร์
อายชัยพลตั้งปณิธาน
อยากรู้ว่าวันอะไรให้ดูเสื้อที่พี่เสือใส่
สิมัน ในรัก
พี่เสือจะใส่ตามสี
องศา
ใส่ตามวัน
ทุกวันเลย
พระพรหมปกปัก
มีครบ เมื่อก่อนไม่มีสี
มี
รักษา
ม่วงแต่ เอฟ ซี ส่งมาให้
สิทธิ์ยิ่งนัก
อ๋อเอาไว้ใส่วันเสาร์
เอฟ ซีบอกว่าพี่เสือชอบใส่เสื้อตามวันไม่เห็นมีสีม่วงก็เลยส่งมาให้
คนเดียวที่รัก รักครอบครัวเฮารักกันตลอด
อ๋อ ได้ครบวันเลยทีนี้
ใส่ทุกวันเลย
ไป
สีม่วงนะคะพี่เสือก็ถูศาลาเนาะ
ใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม
หลังที่สี่แล้วฮะ
หลังสุดท้ายแล้ว
ภูมิใจ
ครับผม
ที่บ
จะเรียบร้อยหมดแล้วนะ
่ทิ้งกัน
แต่ว่าอีกสี่วันเนี่ย
คะทุกคน
สองเฮาฮักแท้แบ่งปัน
จะเป็นเจ็ดหลังแล้วนะ
ฮะ
สร้างฝัน
จากสี่จะเพิ่มเป็นเจ็ดในวันที่ยี่สิบสอง
ด้วยกันเถิ ด
อ๋อจะได้ศาลาเพิ่ม
แหล่งแห่งภูเหล็กไฟ
ใช่กำลังจะมาแล้วอีกสี่วันมา
เจ้า
อ๋ออีกสี่วัน
บ่เคยจืด
เอาใครพี่เสือ
ก็เลยคิดว่าจะจะมาหาคนมาช่วยถูศาลา
สมพรลาโพ
อื
คนงาม
ม
กำลังจะเปิดรับสมัครคนช่วยถูศาลาอีกคนหนึ่ง
คนเดียว ในใจอาย
เอาใครดีเอ่ย
อยากจะได้คนนอกอ่ะ เพราะที่นี่ทุกคนอ่ะมีงานเยอะแล้วเราอยากได้คนนอกมาช่วย
ภาร ภารกิจแต่ละคนก็
ใช
เยอะนะ
่
เสือ
มีก็ได้นะคะ
นะ
เดี๋ยวก็มา
<laughs>
เดี๋ยวก็มา
ขอเป็นอายุสิบแปดถึงยี่สิบสอง
เออ
เราเอางานนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
เอาแบบว่าแข็งแรงแข็งแรงหน่อยเนาะอ่ะสวไม่เอาเหรอสวปิดแล้วบอก
ติดรับสวแล้ว
เออปิดรับสวแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวบอกว่าเอา คนที่แบบว่าแข็งแรงแข็งแรงหน่อยเนาะ
อ๋อมีเรี่ยวแรงที่ดี
จ้า
สิบแปดถึงยี่สิบสอง
เออ
ประมาณนี้นะคะ
อืม
พี่เสือบอก
ฟังยี่ห้อ Bass Pro Connect และยังมีระบบอี
ทำงานไม่เก่งไม่เป็นไรขอหน้าตาดี
เอ็นซีช่วยให้สนทนาชัดเจนได้
น่ารัก
อ๋อ
มีเสียงรบกวน
สิบแปดถึงยี่สิบสองก็น่าจะรุ่นรุ่น
น้ำหนักเบา
อ่าน้องแนนเนาะ
โอ้แนนจะสามสิบแล้ว
แล้วแนนจะสามสิบแล้วเหรอเอ้าทำไมยังสวยอยู่เลย ดูเหมือนสิบห้าสิบหกอยู่เลยนะเนี่ย
ว่าไปประดาก็เลย
เอาจริง ถ้าไม่บอกอายุไม่รู้นะเนี่ย
เอาไอวิวอายุเท่าไหร่แนนก็อายุเท่าไอวิวแหละ
อ้าวรุ่นเดียวกันบ่
รุ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ
เรียนด้วยกันตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
อีกไม่กี่ปีก็จะเข้าเลขสามแล้วนะ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เสร็จภารกิจแล้วนะถูศาลานะครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเราก็จะได้เห็นแล้วศาลาสามหลังที่มาจะเป็นยังไงเนาะเห็นบอกว่าเป็นสไตล์ทรงไทย
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะ
นะเออใช่น่าจะคนละทรงกับนะของคุณยูโรนะฮะคุณผู้ชมนะ
ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้เนาะอยากจะมาสมัครเป็น
ผู้ช่วยถูศาลา
ผู้ช่วยถูศาลานะคะ อายุสิบแปดถึงยี่สิบสองนะคะประมาณนี้นะคะ
ค่ะพี่ดาพี่ระวัง
เน้นหน้าตา
เน้นหน้าตาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าน่าจะพอแล้ว
รอลุงช่างมาแล้ว
คนสวนแม่ดาก็ต้องการอยู่นะ
หืม
คนสวนก็ต้องการอยู่นะ
เหรอ
เพราะว่าต้องดูแลสวนอีกเยอะ
โอ้ย ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกมาแล้วสามวันนะ เอฟ ซี นะ แต่ว่า ความเขียวขจีของต้นไม้นะฮะยังมีอยู่เนาะนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังแล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ